Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สถานทูตจีนในไทย เผย รับไม่ได้ เนื้อหาในคลิปโฆษณา ลาซาด้า สืบเนื่องมาจากกรณีโฆษณาโปรโมชั่น ลาซาด้า 5.5 ที่แสดงโดยนายอนิวัฒน์ ประทุมทิน หรือนาราเครปกระเทย เน็ตไอดอล ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ที่พบว่ามีการแต่งกายล้อเลียนบุคคลสำคัญที่คนไทยเคารพ และล้อเลียนบุคคลทุพพลภาพ หรือผู้พิการ ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจต่อสังคม และลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ พากันลบบัญชี และลบแอปพลิเคชัน ลาซาด้า ออกจากมือถือ แม้ภายหลังจะส่งบริษัทตัวแทนที่ดูแลการจัดการด้านอินฟลูเอนเซอร์ออกมาขอโทษ รวมทั้ง ลาซาด้า ก็ได้ออกเอกสารชี้แจง แสดงความเสียใจและขอโทษแล้วก็ตาม ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม เพจ Chinese Embassy Bangkok ซึ่งเป็น Facebook อย่างเป็นทางการของสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย เผยแพร่ความเห็นของโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทย ต่อกรณีข่าวดัง คลิปโฆษณา ลาซาด้า โดยระบุว่า รับทราบเหตุการณ์ดังกล่าว คิดเหมือนกันว่าคลิปโฆษณาที่เกี่ยวข้องมีเนื้อหาที่ยอมรับไม่ได้ มีเนื้อหาดังนี้ โฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทย ตอบคำถามเกี่ยวกับคลิปโฆษณาของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซบางแห่ง ถามว่าเมื่อเร็วๆนี้คลิปโฆษณาของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ ลาซาด้า ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในประเทศไทย สถานทูตจีนมีความรู้สึกอย่างไร สถานทูตจีนประจำประเทศไทย รับทราบเหตุดังกล่าวแล้ว คิดเหมือนกันว่าคลิปโฆษณาที่เกี่ยวข้องนี้มีเนื้อหาที่ยอมรับไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ